เห็นเนี่ย ดอกตัวเมียที่ติดลูกออกมาแค่สองสามลูก นะคะ ปลูกไว้ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเข่ง เข่งละสามสี่ต้น แต่เนี่ยดอกตัวผู้ทั้งนั้น นี่ค่ะ เพิ่งเห็นตัวเมียที่ติดดอก ติดลูกเนี่ยแค่สาม สามลูกสามดอก นี่ค่ะอันนี้ก็ผสมเกสรเองนะคะ เพราะช่วงนี้จะไม่ค่อยมีผึ้งมีแมลง ค่ะ อุ๊ยอันนี้ก็ออกมาแล้ว นี่ออกมาอีกลูกนึง แต่ เดี๋ยวไปไปไปศึกษาดูแล้วนะคะ ว่าทำยังไงถึงจะให้ออกดอกตัวเมียเยอะนะคะ อ่า ก็ไปศึกษาดู ผู้รู้บอกว่าต้องใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ เพราะอันนี้เราปลูกแบบไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะไม่ใช้เคมีเลย นะคะ